สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเอ๋สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันผักจ้ะ มาปลูกผักนำกันกับยายเอ๋ มื้อนี้มีพี่คนไทยเนาะจ้ะ ที่อยู่เมืองแอเดเลด เมืองเดียวกันกับที่ยายเอ๋อยู่เนาะจ้ะ อันพอดีสองสามมื้อหว่างหั้นยายเอ๋เก็บบักพริกอยู่ในสวนน่ะจ้ะ เก็บได้หลาย ยายเอ๋ก็เลยโพสต์ในกลุ่มคนไทยแอเดเลดนั่นล่ะจ้ะ บัดนี้มีพี่คนไทยที่ลาวอยู่ใกล้กัน ลาวก็เลยแวะมาเอาผักที่อันยายเอ๋โพสต์ พอลาวมาฮอด ยายเอ๋ก็เอาบักฟักเอาหยังให้ลาวหลายอย่างอยู่จ้ะ มื้อนี้มาพี่ลาวก็เลยเอาอันผักอีเลิศ แล้วก็ผักอันใบบัวบกจ้ะพี่น้อง ลาวปลูกใส่กระถางไว้อยู่เฮือนลาวจ้ะ ลาวเลยอันถอนต้นมาให้ ลาวให้เอามาปลูก เพราะว่าลาวเห็นอันบ้านหลังบ้านยายมันมีที่กว้าง แต่ว่าของอันบ้านพี่ลาวอัน ลาวสิปลูกใส่กระถางเอาแหมจ้ะพี่น้อง บัดนี้ลาวก็เลยแบ่งมาให้ยายปลูก ลาวว่าที่ยายมันหลายจั่งซี้แหมจ้ะ ขอบคุณลาวหลายๆ เลยล่ะจ้ะนี่ โอ้ย ผักอันส่วนมากก็มีแต่ไปหาอันซื้อมากินเอาจ้ะพี่น้อง บัดนี้สิได้ปลูกกินเองแล้วบัดทีนี้จ้ะ เบิ่งผักอีเลิศแหมพี่น้อง เฮาซื้ออยู่ร้านเอเชียนี่ ถุงหนึ่งจั่งซี้ก็แพงอยู่เด้จ้ะ เบิ่งบัดนี้ลาวเอาต้นมาให้ปลูกพี่น้องเอ้ย ยายยังสิสนุกใส่อ่อมจ้ะ บัดทีนี้ โอ้ ต้องขอบคุณลาวหลายๆ จ้ะ เทิงอันเป็นใบที่ลาวเก็บมาก็มีเด้พี่น้อง อันนี้เป็นแบบต้นที่ลาวถอนมาให้ปลูกจ้ะพี่น้อง แล้วยายเอ๋ไปปลูกผักก่อนจ้ะ หม่องที่ยายเอ๋สิปลูกอันตะไคร้จ้ะ หม่องนี้มันสิเป็นช่วงอันกำแพงกับอันต้นว่านหางจระเข้ มันมีที่ว่างอยู่น้อยหนึ่ง ยายก็เลยสิเอาอันตะไคร้มาลงจ้ะพี่น้อง ปลูกเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งค่ะว่ามันสิติดบ่ อาทิตย์หน้าพุ้นละจ้ะ มันสิมาเบิ่งว่ามันสิติดบ่เนาะ เดี๋ยวเราไปปลูกผักอีเลิศจ้ะพี่น้องบัดนี้ ก่อนที่ยายสิปลูกผักอีเลิศได้พี่น้อง ยายจะต้องมาถอนอันต้นบีทรูทก่อนเด้นี่ จักสองต้น มันจั่งสิมีพื้นที่จ้ะ จั่งสิมีพื้นที่พอได้ปลูกผักอีเลิศจ้ะพี่น้อง มาถอนบีทรูทกันจ้ะ หัวบักใหญ่หนึ่ง ถอนสองหัวจ้ะพี่น้อง ปาด หัวบักใหญ่ ถอนหญ้าออกนำ อันนี้ต้นนั้น อันนี้ต้นน้อยมันฝรั่งนี่นี่พี่น้อง ยายสิปลูกแถวนี้แหละ ผักอีเลิศกับอันใบบัวบกแม่พี่น้อง หลังจากปลูกแล้วยายก็สิมาหดน้ำ ปลูกแล้วยายก็สิหดน้ำ ธรรมดาผักพวกนี้มันปลูกบ่ยากดอกพี่น้อง แต่ขนาดอยู่บ้านเฮาเนาะ อยู่เมืองไทย ปลูกถิ่มไว้ข้างห้องน้ำ ข้างโอ่งน้ำ เวลาเฮาล้างถ้วยเฮ็ดอิหยังซี้ เฮาก็เทน้ำใส่ธรรมดา มันก็ยังบ่ตายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ยายว่ามันคือสิปลูกบ่ยากดอก มาจ้ะพี่น้อง บัดนี้ หลังจากที่เฮาปลูกผักอยู่ข้างนอกเสร็จแล้ว มาเบิ่งผักที่พี่คนไทยลาวเอามาฝากมื้อนี้คือกันจ้ะ เทิงหมู่ซุมปลูก เทิงหมู่ซุมพร้อมกิน เบิ่งพี่น้อง ใบบักกูด ขนาดเฮือนลาวบ่มีพื้นที่ปลูก ลาวปลูกใส่กระถางพี่น้องเบิ่ง งามงามจ้ะ อันนี้ใบกะเพราจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นอันโหระพา เบิ่งตะไคร้ลาวแหมพี่น้อง โอ้ย สะออน ลำบักใหญ่หนึ่งจ้ะ ขนาดปลูกใส่กระถางพี่น้อง อันนี้บักแข้งจ้ะ สะออนแหมพี่น้อง จั่งซี้ล่ะเนาะ ผู้หญิงไทยเฮา หรือว่าคนไทยเฮามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะพี่น้อง ผักแบบไทยๆ เฮาหากินยาก อันใดปลูกเองได้ก็ปลูกจ้ะ บ่มีพื้นที่เป็นสวนเป็นพื้นที่ว่างก็ปลูกใส่กระถางก็ยังดีจ้ะพี่น้อง เบิ่งบักเขือลาวแหม เบิ่งนี่ยายไปซื้ออยู่ร้านเอเชียนี่ ห้าหกหน่วยนี่ก็หลายดอลอยู่เด้จ้ะพี่ อันนี้เบิ่งลาวเอามาให้ โอ้ย สะออนหลายพี่น้อง เป็นตาซุบแซ่บคัก อันนี้หน่วยแก่มันยายสิตาก ตากในมัน ปีหน้ายายสิปลูก ปีหน้ายายสิกล้าเบี้ยมันแล้วก็สิปลูกจ้ะ บักเขือ บักเขือลายบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายเอ๋จ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า